สวัสดีค่ะทุกคนปูก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆที่เป็นสัญชาติฝรั่งเศสนะคะที่มีขายอยู่ในร้านขายยานะคะมาแนะนำเพราะว่า ถ้าใครนะคะที่มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวที่ฝรั่งเศสหรือมาหรือว่ามาเยี่ยมเยียน ใครหรือว่า คนรู้จักหรือว่าญาติอะไรเงี้ยนะคะอย่าลืมนะคะที่จะเข้าไปในร้านขายยานะคะไม่ว่าจะอยู่เมืองไหนก็แล้วแต่นะคะเพราะว่าในร้านขายยาเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกด้านสกินแคร์เอยด้านที่เป็น บำรุงผิวเอยนะคะคือแบบแต่ละแบรนด์เนี่ยคือแบบดีมากๆแล้วก็ราคาก็จับต้องได้ด้วยนะคะคือถ้าใครที่มาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็เราไม่ได้มี budget ที่จะไปช้อปปิ้งที่เป็นแบรนด์ high-end ของระดับระดับที่เป็นแบบแพงๆหรูหราอะไรเงี้ยนะคะก็อย่าลืมที่จะเข้าไปในร้านขายยาเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามาถึงฝรั่งเศสแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรกลับไปติดไม้ติดมือกลับไปใช้นะคะหลายๆตัวเลยก็ว่าได้ในส่วนที่ปูนำมาใช้เนี่ยก็คือเป็นจำนวนนี้แหละที่ปูได้ซื้อมาจากร้านขายยานะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเลยค่ะที่ดูแลด้านผิวพรรณผิวกายผิวหน้าอะไรของเราก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละคือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในร้านขายยาแล้วก็ใครที่อยู่ในฝรั่งเศสนะคะยังไม่เคยที่จะได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้นะคะที่ปูได้ใช้เนี่ยลองลองได้เข้าไปใช้นะคะแล้วก็ปูรู้สึกว่ามันจะดีกับตัวเรามากๆนะคะสำหรับที่เราจะมาดูแลผิวพรรณของตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นด้านผิวหน้าเอ่ยผิวกายเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีมากๆเลยนะคะก็ไม่อยากให้พลาดนะคะสำหรับคนที่มีโอกาสได้มาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะอย่าลืมนะคะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อเป็นนักแบบนักช็อปอะไรตัวยงอะไรมากมายเนี่ยอย่างน้อยเข้าไปในร้านขายยานะคะก็จะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆกลับติดไม้ติดมือไปใช้ที่เมืองไทยนั่นเองนะคะหรือว่า มาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็อยู่เมืองไหนหรือว่าประเทศไหนเนี่ยอย่างน้อยต้องได้เข้าไปในร้านขายยานะคะ ก็จะได้ไม่พลาดผลิตภัณฑ์ดีๆสกินแคร์ดีๆกลับไปติดไม้ติดมือกลับไปใช้ได้นั่นเองนะคะ ก็มาดูกันนะคะในบางส่วนที่ปูได้ได้ใช้จริงๆเนี่ยเพราะว่าปูได้ใช้จริงๆ ปูถึงนำมาเล่าได้นะคะแล้วก็ได้ซื้อมาจากในร้านขายยาทุกตัวเลยค่ะทุกคนคือแบบว่า คือ มันแล้วก็มันก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสด้วยนั่นเองนะคะทุกคนแล้วก็มันก็ดีกับผิวของปูมากๆเลย แล้วก็นั่นแหละแล้วก็ปูก็ไปแอบแอบ แอบแอบถ่ายนะคะในวิดีโอในร้านขายยา เพราะว่าไม่อยากถ่ายแบบว่าให้ให้แบบว่ามีคนรู้ว่าเราถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไม่ให้อนุญาตให้เราถ่ายทำที่แบบว่าอะไรเงี้ยนะคะ ปูก็นั่นแหละปูก็แอบแอบถ่ายได้เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะคะทุกคนก็มาดูกันค่ะ เพราะว่าปูก็ไปซื้อเจ้าตัวอาเว่นที่เป็น body oil ตัวนี้นะคะ เพราะว่าจากที่ปูได้ใช้มาเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว แล้วก็ปูก็ประทับใจมากๆ เพราะว่า คือปูเป็นคนที่ถ้าเกิดเห็นอะไรใกล้จะหมดแล้วเนี่ยปูจะไม่ปล่อยให้มันหมดขวดไป แล้วก็ทิ้งช่วงไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ต่อปูก็จะไปหาซื้อมาใช้มาสำรองเพิ่มนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่อยากให้แบบว่าขาดตอนในการใช้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อาเว่น body oil ตัวเนี้ยก็ดีมากๆนะคะ คือแบบปูก็ชอบในกลิ่นมากๆ คือ หอมบางๆเบาๆ แล้วก็ดีต่อผิวมากๆ เพราะว่าปูเป็นคนผิวผิวผิวแห้งนะคะ แล้วก็ เวลาที่จะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรใดๆสักตัวเนี่ย ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ เพราะว่าปูเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวแห้งด้วย เพราะฉะนั้นปูก็ค่อนข้างที่จะเลือกแล้วก็ค่อนข้างมีรายละเอียดในการที่จะใช้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวเหมือนกันก็นั่นแหละปูก็เลย เนี่ยถ้าเกิดไม่ดีจริงปูก็มันจะไม่ซื้อมาใช้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ไม่ดีเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีขวดที่สองอย่างแน่นอน แต่ทีเนี้ยมันเกิดความประทับใจที่ปูได้นำมาใช้ก็เลยต้องมีขวดที่สองขวดที่สามต่อๆไป เพราะว่าปูชอบมากๆ แล้วก็หัวสเปรย์ก็ใช้ใช้ง่ายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องเหยาะไม่ต้องเทลงบนมืออะไรเงี้ยนะคะ ฉีดฉีดลงไปที่แขนขาของเราได้เลยอะไรเงี้ยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็หอมละมุนมากๆเลยค่ะ ดีมากๆต่อ ผิวที่แห้งนั่นเองนะคะ คือปูเป็นคนผิวแห้งปูก็ต้องหาอะไรที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ตลอดวันนะคะ มาถึงเจ้าตัวนี้กันบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ Caudalie นะคะ ปูเลิกใช้ไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนสังเกตได้นะคะ อันนี้เป็นแค่บางส่วนนะคะ ที่ปูยังเก็บขวดไว้อยู่เพื่อที่จะมาให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยปูใช้จริงจังมากนะคะ แล้วก็ใช้มาแบบเยอะ บางขวดก็มีทิ้งไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็นั่นแหละบางขวดก็ยังเก็บไว้อยู่เพื่อที่จะให้ดูว่าปูใช้อย่างจริงๆจังๆมากนะคะ Caudalie ตัวนี้นะคะเป็นน้ำสเปรย์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้ากลิ่นเนี่ยเหมือนอโรมาเหมือนอยู่ในสปาเลยค่ะทุกคนแล้วก็เป็นการสามารถช่วยให้เป็นการ fix makeup ไปด้วยนะคะเราหลังจากที่เราแต่งหน้าไปแล้วเนี่ยก็ฉีดอันเนี้ยไปที่บนหน้านะคะ ก็ fix makeup ไปด้วยให้ความชุ่มชื้นไปด้วยหอมไปด้วยฟินมากๆ วันไหนที่ปูเหนื่อยล้ามากๆเนี่ยปูก็จะฉีด คอดาลี่น้ำสเปรย์ตัวนี้นะคะ ลงไปที่หน้านะคะ ฉีดจะฉีดตอนไหนก็ได้นะคะ คือแบบว่าไม่เลือกเวลานะคะ อยากนึกอยากจะฉีดตอนไหนก็ฉีด เพราะว่ากลิ่นเขาให้ความบำบัดผ่อนคลายมากๆ รู้สึกสบาย แล้วก็สดชื่นมากๆเลยค่ะ คือแบบเนี่ยคืออันนี้นะคะหาซื้อในร้านขายยาได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ขวดเล็กๆจิ๋วๆเนี่ยอยู่ประมาณสิบยูโรนะคะ ประมาณสี่ร้อยบาท แล้วก็เนี่ยค่ะปูก็ใช้แบบต่อเนื่องมากๆ คือปูชอบ แล้วก็ไม่ได้มีตัวน้ำสเปรย์ที่เป็นตัว fix makeup ตัวอื่นใช้นอกจากคอดาลี่เพราะว่าปูชอบ แล้วก็ ชอบหลงรักในกลิ่นของเขามากๆนะคะ ที่เป็นน้ำสเปรย์ของคอดาลี่นะคะ เนี่ยค่ะ มาถึงตัวถัดมานะคะ ตัวถัดมาก็จะเป็นอันเนี้ยเป็นตัวใหม่เลยที่ปูได้นำมาใช้นะคะ เราก็ชอบมากๆ อันนี้นะคะเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสด้วยเหมือนกัน เนี่ยที่ปูหยิบยกมาเนี่ยเป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสที่แท้ทรูเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ปูได้นำมาใช้เป็นแบบว่าครั้งแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็น เป็นที่ ประทับใจด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เป็นครีมที่เป็นน้ำนมนะคะ เป็นลักษณะของน้ำนมที่มีความหอมมากๆ แล้วก็ในส่วนผสมเนี่ยเขาก็จะมีกล้วยอยู่ด้วยนะคะ ซึ่ง ใครถ้าใครรู้คุณสมบัติของกล้วยเนี่ยบางทีเราก็สามารถเอากล้วยมาพอกหน้าทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสอะไรได้ด้วยใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็มีอยู่ในน้ำนมของตัวที่เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางตัวนี้ด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมฟินมากๆเลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็นมียี่ห้อว่าดาฟานะคะ เป็นสัญชาติฝรั่งเศสเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็หัวนะคะเป็นหัวปั๊ม อันนี้เดี๋ยวปูจะมาลงรายละเอียดอีกทีในคราวต่อไปนะคะ เพราะว่าปูก็ได้ใช้มาประมาณ สามถึงสี่ หนแล้วนะคะ คือก่อนจะล้างหน้านะคะ ปูก็ต้องลบเช็ดเครื่องสำอางไปให้เรียบร้อยก่อนอะไรเงี้ย นั่นแหละคือกลิ่นหอมบางๆเบาๆมาก แล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ขวดนี้นะคะก็อยู่ในราคาประมาณ ถ้าถ้าเป็นราคาเต็มจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ ยูโรนะคะ แต่ว่าปูได้มาในราคาประมาณ เก้า ยูโร เพราะว่าในจังหวะที่ร้านขายยาเขาลดราคาพอดีนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคือแบบดีมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวปูจะบีบให้ดูเลยนะคะว่าเนื้อเนื้อน้ำนมที่เช็ดเครื่องเช็ดเช็ด ทำความสะอาดเครื่องสำอางเนี่ยเขาเป็นลักษณะยังไงนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวคราวต่อไปเนี่ยปูจะมาเล่านะคะในรายละเอียดของตัวดาฟาที่เป็นตัวเช็ดเครื่องสำอางทำความสะอาดตัวนี้ให้ฟังนะคะ ว่าเขามีคุณสมบัติอะไรยังไงนะคะ ที่ทำให้ผิวหน้าของเราสะอาดกระจ่างใสนอกจากที่จะเช็ดเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางได้แล้วด้วยเนี่ยนะคะ ก็นั่นแหละคือ เนี่ยหอมมากๆเลยค่ะทุกคนคือแบบแล้วก็เช็ดเครื่องสำอางแบบเกลี้ยงเกลี้ยงเกาหมดจดเลยด้วยนะคะเนี่ย ก็ถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็นวิชี่นะคะวิชี่ตัวนี้เป็นเป็น eye gel นะคะ ที่ปูก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ก็หาซื้อได้ในร้านขายยานะคะ แบรนด์วิชี่เนี่ยก็มี หลากหลายนะคะ มีทั้งเซรั่มมีทั้งตัวครีมอะไรต่างๆนะคะ ที่ดูแลสำหรับ ผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอะไรเงี้ยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละดีมากๆเลยนะคะวิชี่ ก็ถัดมานะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะก็เป็นอันเป็นครั้งแรกที่ปูได้นำมาใช้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นลิปบาล์มนะคะของยี่ห้อนุกนะคะนุก ก็คือเป็นครั้งแรกที่ปูได้ได้มาลองใช้ เพราะว่าปูไปอ่านใน The Best of Lip Balm เหมือนกัน แล้วเจ้าตัวนี้ก็ติดอยู่ในใน The Best ใน Top List ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ดีมากๆเลย คือ เขาเป็นลิปบาล์มนะคะที่ให้ความชุ่มชื้นกับริมฝีปาก แล้วก็ คือให้กลิ่นที่เป็นเป็นเลมอนนะคะ คือมันมันเป็นน้ำผึ้งนะคะ มันเป็นน้ำผึ้ง แล้วก็คือ มีความรู้สึกว่าเวลาทาไปที่ริมฝีปากแล้วเนี่ยเหมือนเราได้กินฮอนฮอนไอรสน้ำผึ้งสีเหลืองๆงั้นเลยค่ะ คือกลิ่นเขาจะออกในลักษณะนั้น แล้วก็ปากชุ่มชื้นตลอดเลยค่ะทุกคน คือแบบปูหลงรักมากๆนะคะ ตัวนี้ คือแบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นำมาใช้แล้วก็ love มากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นลิปบาล์มของนุสนะคะ ก็ดีมากๆเลย แล้วก็ อันนี้นะคะอยู่ประมาณประมาณเจ็ดยูโรนะคะ ก็ตกประมาณสองร้อยประมาณสองร้อยแปดสิบ บาท เนี่ยค่ะ ปูยังเก็บกล่องไว้อยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนดูว่าเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คือแบบ ชอบมากๆเลย คือแบบเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อมาลองใช้แล้วก็เออดีจริงๆค่ะ ปากชุ่มชื้นมากๆเลย แล้วก็หอมแบบว่าหอมบางๆเบาๆ เป็นแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนเราได้กินฮอนรสน้ำผึ้งสีเหลืองๆอะไรในลักษณะนั้นเลยค่ะ แล้วก็ปากก็ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ แล้วมาตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะปูเคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ที่เป็น The Best of Shower Oil นะคะ อันนี้นะคะเป็น Bioderma นะคะทุกคน แล้วก็เป็นที่ ดีมากๆ แล้วก็เป็นแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสเลยนะคะ Bioderma ซึ่งมีในเรื่องของ ครีมทามือก็มีนะคะ ในเรื่องของผิวกาย ครีมทาผิวอะไรเงี้ยนะคะ ก็ดีมากๆเลยนะคะ Bioderma แล้วก็ปูก็ใช้อันนี้นะคะมาครึ่งมาค่อนแล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ในปริมาณที่น่าจะอยู่ที่หนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งลิตรเนี่ยก็ตกประมาณขวดนี้ก็ตกประมาณน่าจะประมาณสี่ร้อยนะคะ แล้วก็ปูก็ซื้อขวดจิ๋วๆมาด้วยนะคะ เป็นสำหรับใช้ใช้ต่อไปหรือว่าเราเดินทางไปไหนเราก็สามารถพกพาไปได้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวเดียวกันแล้วปูก็ซื้อมาสำรองไว้นั่นเองนะคะ เพราะว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่มีผิวแห้งแล้วก็อยากจะให้มีมีผิวที่ชุ่มชื้นตอนระหว่างที่เราอาบน้ำไปเนี่ย คือแบบว่าเคยใช้สบู่ที่แบบเป็นปกติอะไรเงี้ยนะคะ อาบไปมันก็มันก็ให้ความสะอาดกับผิวกายไปแค่นั้น แต่ว่า หลังจากที่อาบไปแล้วผิวแห้งนั่นเองนะคะ ปูก็เลยแบบต้องเปลี่ยนมาใช้เป็น shower oil นั่นเองนะคะ ที่จะทำให้ผิวชุ่มชื้นระหว่างการอาบน้ำแล้วก็หลังการอาบน้ำนะคะ ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยดีมากๆเลย คือจะไม่ทำให้ผิวแห้งนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ดีมากๆเลยค่ะทุกคนเนี่ย อันนี้ขวดจิ๋วๆนี่ก็อยู่ประมาณหกยูโรนะคะ ประมาณหกหรือเจ็ดยูโรเนี่ยค่ะ ก็ตกประมาณสองร้อยแปดสิบบาท คือ เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ปูได้นำมาใช้จริงๆ แล้วก็ มาเล่าเนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ คือมันดูแลทั้ง หน้าทั้งผิวทั้งปากทั้งใต้ตานะคะ eye gel ของวิชี่นะคะเนี่ยดีมากๆเลย แล้วก็ คือแบบดีอ่ะปูแบบเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ดีปูก็คงไม่จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างนี้นะคะ เนี่ยคือแบบดีมากๆนะคะ ทุกตัวเนี่ยสามารถหาซื้อในร้านขายยาในในฝรั่งเศสได้ตามตามทุกเมืองต่างๆนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะ ก็เขียนไว้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ